สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับวันนี้นะครับก็เป็นวันอาทิตย์ที่30นะครับก็เป็นวันที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้เราที่จะเข้าเฝ้านมัสการพระองค์ครับวันนี้ขอพระเจ้าทรงนำใจเราเตรียมใจเราให้พร้อมนะครับ ในการไปนมัสการใหญ่นะครับที่คริสตจักรของเราครับวันนี้ให้เรามานมัสการพระเจ้าเฝ้าเดี่ยวด้วยกันก่อนนะครับวันนี้ดูในพระธรรมสดุดีบทที่34นะครับ สดุดีบทที่34นะครับก็มีอยู่4อย่างนะครับที่4ประการนะครับ4สิ่งนะครับที่ท่าน ดาวิดนะครับ ได้เตือนแล้วก็ได้หนุนใจเราท้าทายเราที่จะทำตามถ้าผู้ใดทำตามสิ่งเหล่านี้แล้วเขาจะได้รับการอวย พระพรอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะครับวันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรครับพระพรของพระเจ้ามีพระพรอย่างไม่จำกัดนะครับเพราะฉะนั้น เราจะต้องไม่จำกัดพระพรของพระเจ้าและก็เราต้องรู้ช่องทางรู้วิธีการนะครับในการที่จะ รับพระพรของพระเจ้านะครับวันนี้ขอให้เราเป็นดินดีนะครับมีจิตใจถ่อมมีจิตใจเปิดให้กับพระคำของพระเจ้านะครับทุกถ้อยคำ ยอมให้พระเจ้าเข้าไปค้นดูตรวจสอบจิตใจทุกซอกทุกมุมทุกห้องดวงใจของเราให้เราก็เรียกว่ายอมจำนนศิโรราบต่อพระเจ้า และสิ่งดีจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราขอให้เรารักพระเจ้า และขอให้เรา <coughs> มีจิตใจมีท่าทีในการเข้าเฝ้าพระเจ้าและเรียนรู้พระคำของพระองค์เพื่อเราจะได้เป็นดินดีพร้อมนะครับที่จะ ให้พระเจ้า ครอบครองและก็สอนเราในเช้าวันนี้นะครับ เมื่อฟังพระคำของพระเจ้าอย่ามีอคตินะครับ มารซาตานคอยขัดขวางทำให้เราสูญเสียโอกาสรับพระพรจากพระเจ้าก็คือเรามีอคติในใจ นะครับทำให้เราสูญเสียโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงและสูญเสียโอกาสที่จะเติบโตยอมให้พระเจ้านะครับที่จะ สัมผัส ความคิดจิตใจของเราและแตะต้องบาปและปมนะครับ บางอย่างที่อยู่ในใจของเรา เพื่อพระเจ้าจะได้คลายปมนั้นให้ชีวิตของเราและชีวิตของเราก็จะได้เติบโตเข้มแข็งและ มีเสรีภาพและไม่ต้องหวาดผวานะครับ ไม่รู้สึกผิดไม่รู้สึกแย่อีกต่อไปนะครับวันนี้พระเจ้าต้องการปลดปล่อยเราผ่านทางพระคำของพระเจ้าขอให้เรายอมต่อพระองค์นะครับในเช้าวันนี้ครับสดุดีบทที่34ข้อ1กล่าวว่า ข้าพเจ้าจะสรรเสริญพระเจ้าตลอดไปคำสรรเสริญของข้าพระองค์อยู่ที่ปากของข้าพระองค์เรื่อยไปจิตใจของข้าพเจ้าโอ้อวดในพระเจ้าให้คนที่เสงี่ยมเจียมตัวได้ฟังและยินดีเถิดเชิญยอพระเกียรติของพระเจ้าพร้อมกับข้าพเจ้าเถิดให้เราสรรเสริญพระนามของพระองค์ด้วยกันข้าพเจ้าได้แสวงหาพระเจ้า และพระองค์ทรงตอบข้าพเจ้าและทรงช่วยกู้ข้าพเจ้าจากความกลัวทั้งสิ้นของข้าพเจ้า เขาทั้งหลายเพ่งดู พระองค์และเบิกบานเพื่อหน้าตาของเขาจะไม่ต้องอายนะครับสิ่งแรกที่ดาวิดกำลังเชื้อเชิญ ท้าทายเราให้ทำนะครับก็คือหนึ่ง จงทำสิ่งนี้เป็นอันดับแรกของชีวิตพี่น้องครับชีวิตของเราอยู่ที่การจัดลำดับแสวงหาพระเจ้าก่อนยังไงนะครับให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งก่อนยังไงนะครับนั่นก็คือหนึ่งสิ่งที่เราต้องทำคือหนึ่งต้องนมัสการสรรเสริญพระเจ้าก่อน บางคนอยากจะได้พระพรแต่ไม่ไปโบสถ์บางคนอยากจะได้พระพรแต่ไม่ไปแต่ไม่ร่วม เรียนพระคัมภีร์ไม่ร่วมนมัสการที่ครอบครัวไม่ยอม นมัสการพระเจ้าเฝ้าเดี่ยวส่วนตัวพี่น้องครับและพี่น้องจะได้รับพระพรได้ยังไงนี่คือมันเงื่อนไขแรกครับถ้าพี่น้องอยาก จะได้รับพระพรพี่น้องต้องไปนมัสการพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้านะครับเหมือนกษัตริย์ดาวิดปากของเขาร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าปากของเขาขอบคุณพระเจ้าและยกย่องพระนามของพระเจ้าอยู่เสมอนี่คือดาวิดนะครับ สอง ดาวิดบอกว่าจงทำสิ่งนี้คือจิตใจของข้าพเจ้าโอ้อวดในพระเจ้าให้คนที่เสงี่ยมเจียมตัวได้ฟังและยินดี จงทอมใจกับพระเจ้า และโอ้อวดพระเจ้าถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ถึงฤทธานุภาพของพระองค์พี่น้องครับถ้าเราไม่ถ่อมใจ เราไม่มีทางที่จะเข้าถึงความรักของพระเจ้าความจริงของพระเจ้าได้นะครับเราต้องเสงี่ยมเจียมตัวเราต้องถ่อมตัวถ่อมใจคุกเข่าคลานเข้าไปหาพระองค์โอ้โหไม่ใช่เดินไปหาพระองค์อย่างกับนักเลงนะครับ เห็นไหมครับเวลาเขาเข้าเฝ้ากษัตริย์นะครับเราเห็นพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ท่านได้จากเราไปนะครับร.9นะครับ เวลาจะเข้าไปนะครับหลายคนหมอบกราบ หลายคนคลานเข้าไปหาเพราะนะครับรักเทิดทูนพระองค์ด้วยความจริงใจครับไม่ใช่เสแสร้งแกล้งทำนะครับเพราะฉะนั้นพวกฝรั่งบางค่ามันไม่รู้เรื่องก็หาว่าคนไทยทำไม เป็นคนเหมือนกัน นะครับทำไม คลานเข้าไปหาอย่างนั้นครับก็คือเราคลานเข้าไปหาในฐานะพ่อในฐานะกษัตริย์ในฐานะผู้ที่เรายกย่องให้เกียรติครับไอ้ฝรั่งบางค่ามันไม่รู้เรื่องมันก็มองอีกมุมหนึ่งเห็นไหมครับคือสิทธิมนุษย์เท่าเทียมกันก็จริงครับแต่ว่าสำหรับสังคมที่เราเชื่อนะครับเราเชื่อ นะครับระบบ ที่พระเจ้าทรงออกแบบไว้แต่ละประเทศไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเรายกย่องเทิดทูนเรารักพระเจ้าอยู่หัวของเราเราจึงมีท่าทีที่เหมาะสมครับฉันใดก็ฉันนั้นครับเรารักพระเจ้าเรานมัสการพระเจ้านะครับเราจึงอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ และเสงี่ยมเจียมตัวนะครับ หมอบกราบและถ่อมตัวถ่อมใจลงต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้านะครับถ้าเราจะดูในวิวรณ์บทที่4กับบทที่5โอ้โหนะครับ ผู้อาวุโสทั้ง24คนนะครับเป็นตัวแทนของคนทั้งโลกนะครับทุกชาติทุกภาษาทุกเผ่า ถอดมงกุฎวางแล้วก็หมอบกราบนมัสการสรรเสริญพระเยซูนะครับเพราะว่าพระเยซูกับพระเจ้าคือบุคคลเดียวกันครับนะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ ดาวิดกำลังบอกว่าจงโอ้อวดพระเจ้าและจงคลานหมอบกราบนะครับเสงี่ยมเจียมตัวเข้าไปหาพระเจ้าและคนที่ถ่อมใจเสงี่ยมเจียมตัวได้ยินได้ฟังก็จะเกิดความชื่นชมยินดีพี่น้องครับถ้าเราถ่อมใจไปโบสถ์ฟังพระคำของพระเจ้าโอ้โหเราจะมีความสุขเราจะมีความชื่นชมยินดีแต่ถ้าเราไม่ถ่อมใจนะครับหน้าบูดหน้าบึ้งจิตใจไม่ถ่อมไปหาพระเจ้าอาจารย์เทศเรื่องอะไรว่าฉันอีกแล้ว พอเทศเรื่องผิดประเวณีว่าฉันอีกแล้วพอเทศเรื่องกินเหล้าว่าฉันอีกแล้วพอเทศเรื่อง การดำเนินชีวิตไม่ถวายเกียรติพระเจ้าว่าฉันอีกแล้วเห็นไหมแต่คนที่ถ่อมใจเสงี่ยมเจียมตัวไปโบสถ์ พอเทศนาเรื่องอะไรโดนบาปของเราโอ้ขอบคุณพระเจ้าลูกจะเปลี่ยนแปลง พอเทศนาไปนะครับพระคำของพระเจ้า กระทุ้งในชีวิตของเรานะครับเราสั่นสะท้านไปด้วยพระวจนะของพระเจ้าเราสรรเสริญขอบคุณพระเจ้าว่าพระเจ้าลูกยอมแล้วลูกยอมจำนนบาปที่ลูกทำลูกจะ ไม่ทำอีกต่อไป ลูกทำให้พระเจ้าเสียพระทัยเพราะลูกทำบาปเห็นไหมครับมันคนละท่าทีเลย แต่ไอคนที่ไปด้วยใจหยิ่งยโสโอหังไม่ยอมถ่อมไม่ยอมเสงี่ยมเจียมตัว ไปก็ไปหาว่าผู้รับใช้พระเจ้าตำหนิเขาเห็นไหม มันคนละอย่างเลยนะครับมันคนละเรื่องเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องมองในแง่บวก พระเจ้าต้องการพูดกับเราเป็นส่วนตัวศิษยาภิบาลเขาไม่รู้หรอกครับคุณไปทำบาปทำกรรมอะไรมานะครับแต่วันนะครับไปทำความสกปรกให้กับชีวิตไปทำลายเกียรตินามของพระเจ้าดำเนินชีวิตไม่ถวายเกียรติพระเจ้าอะไรมาเนี่ยเขาไม่รู้หรอกครับเขาไม่ได้เป็นทูตสวรรค์เขาไม่ได้เป็นผู้ที่รู้ทุกอย่างครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ออกมาจากปากเขานั่นแหละเป็นสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เขาพูดนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้เราจำเป็นจะต้องถ่อมตัวถ่อมใจนะครับแล้วก็ข้อ3บอกว่า เชิญยอพระเกียรติพระเจ้าพร้อมกับข้าพเจ้าให้เราสรรเสริญพระนามของพระเจ้าด้วยกันนะครับสิ่งที่เราต้องทำสิ่งที่3คือยอพระเกียรติครับ นี่คือสิ่งที่ดาวิดบอกว่าคุณต้องทำ 1สรรเสริญนมัสการพระเจ้าโอ้อวด และเสงี่ยมเจียมตัวถ่อมใจและยอพระเกียรติของพระเจ้านะครับข้อ4ครับข้าพเจ้าได้แสวงหาพระเจ้าและพระองค์ทรงตอบข้าพเจ้าและทรงช่วยกู้ข้าพเจ้าให้พ้นจากความกลัวทั้งสิ้นของข้าพเจ้า เห็นไหมครับ สิ่งที่4ที่ดาวิดบอกว่าคุณต้องทำ ก็คือจงแสวงหาพระเจ้าก่อน จงแสวงหาพระเจ้าจริงๆนะครับไม่ใช่แสวงหาพระเจ้าแต่ปาก หลายคนนะครับ เป็นคริสเตียนที่เหยาะแหยะ เป็นคริสเตียนที่โลเลเป็นคริสเตียนที่ไม่มั่นคงเป็นคริสเตียนที่เขาเรียกว่าอะไรครับไม่ยอมเอาจริงเอาจังกับพระเจ้า รักพระเจ้าแต่ปาก นะครับโอ้โหเวลาอยู่ในโบสถ์ร้องเพลงร้องห่มร้องไห้โอ้พระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญขอบคุณพระเจ้าอย่างนู้นอย่างนี้โอ้โหอธิษฐานเสียงดังอย่างนู้นอย่างนี้โอ้โหนำนมัสการนะครับโอ้โหอยู่ในทีมดนตรีนมัสการโอ้โหกระโดดโลดเต้นนะครับเหมือนนมัสการถึงฟ้าสวรรค์ พอเสร็จการนมัสการกลับไปทำบาปเหมือนเดิมกลับไปเข้าเธคกลับไปเข้าบาร์กลับไปกินเหล้ากินยากินเบียร์ พี่น้องครับดำเนินชีวิตอยู่ในทางชั่วทางบาปทำบาปผิดประเวณีแล้วก็ไปอยู่ในทีมนมัสการแล้วมีประโยชน์อะไรพี่น้องครับวันนี้เราต้องแสวงหาพระเจ้าจริงๆครับนะเราต้องแสวงหาพระเจ้าด้วยใจจริง นะครับรักพระเจ้าจริงๆ นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราต้องทำนะครับการแสวงหาพระเจ้าคืออะไรครับมัทธิวบทที่6ข้อ33บอกว่า ท่านทั้งหลายจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนและพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ บางคนจะเอาแต่พระพรครับอย่างที่ผมบอกไปเมื่อวานนี้นะครับไอ้สองอย่างแรกไม่เอาครับคือแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าก่อนและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนเนี่ยไม่เอา แผ่นดินของพระเจ้าคือความรอดชีวิตนิรันดร์คุณต้องเชื่อพระเยซูต้อนรับพระเยซูกลับใจบังเกิดใหม่จริงๆเพื่อจะรับความรอดชีวิตนิรันดร์ได้รับสิทธิเป็นบุตรของพระเจ้าเข้าสวรรค์ อันนี้คุณต้องทำก่อนเรื่องความรอดเนี่ยคุณต้องรอดก่อน นะครับอันที่สองคือความชอบธรรมคือความบริสุทธิ์ดำเนินชีวิตที่กินดื่มถวายเกียรติแด่พระเจ้าก่อน ตั้งใจก่อนฉันจะกินฉันจะดื่มเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าเท่านั้น และ พระเจ้าจะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้อันนี้มันเป็นง่ายครับพระเจ้าจะอวยพรแล้วมันง่ายแค่พลิกฝ่ามือแต่คุณต้องทำไอ้สองอย่างแรกก่อน คือคุณต้องกลับใจบังเกิดใหม่เชื่อพระเยซูคริสต์จริงๆสำนึกผิดบาปจริงๆ เพื่อจะรอดไม่ใช่เชื่อแต่ปากแต่ไม่ยอมให้พระเยซูคริสต์เข้ามาอยู่ในใจอันนี้ไม่รอดครับนะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่สำคัญนะครับโอเค วันนี้ ข้อ5นะครับสิ่งที่5ที่คุณต้องทำก็คือเขาทั้งหลายเพ่งดูพระองค์และเบิกบานต่อหน้า ของเขาทั้งหลายไม่ต้องอายพี่น้องครับแสวงหาพระเจ้าเป็นพอครับต้องเพ่งดูพระองค์คือใจจดจ่ออยู่กับพระองค์ติดสนิทกับพระองค์ในความคิดจิตใจนั้นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระองค์ นี่แหละครับ ดาวิดบอกว่าคุณต้องทำสิ่งนี้ให้ได้ก่อน นมัสการสรรเสริญพระเจ้าสุดใจ ทอมใจลงและโอ้อวดพระเจ้ายกพระเจ้าสูงสุด และก็ ยกย่องสรรเสริญพระเกียรติพระนามของพระองค์เหนือสิ่งใดๆแล้วก็สิ่งที่สี่คือแสวงหาพระเจ้าก่อนเป็นอันดับแรก และห้าเพ่งดูพระเจ้า ให้จิตใจของเราจดจ่ออยู่กับพระเจ้านะครับเหมือนเรากำลังเล็งเป้าครับ ถ้าเราใจจดจ่อไปนู่นไปนี่ทีไม่ถูกแล้วยิงไม่ถูกแล้วนะครับคริสเตียนที่ใจโลเลนะครับไม่เพ่งดูที่พระเจ้าไม่โฟกัสไปหาพระเจ้าครับไม่มีทางครับ ที่จะเข้าเป้า ชีวิตของเราผิดเป้าทุกวัน ทำอะไรไม่สำเร็จสักอย่าง ก็เพราะอะไรครับเราไม่ได้เพ่งเราไม่ได้มุ่งเราไม่ได้ติดสนิทเราไม่ได้เอาจริงเอาจังเราไม่ได้เต็มที่เต็มเหนี่ยวกับพระเจ้านะครับเราล็อกเราหล่อแหละเราล็อกแลกกับพระเจ้าไม่มีทางนะเพราะฉะนั้นคริสเตียนจะต้องไม่โลเลคริสเตียนจะต้องมีจิตใจ ที่ หาพระเจ้าจริงๆนะครับจิตใจที่เพ่งดูพระองค์จิตใจที่เทิดทูนพระองค์จิตใจที่มุ่งหาพระองค์ เรามุ่งหาอะไรกันมุ่งหาทรัพย์มุ่งหาเงินทองเหรอมุ่งหาอะไรความสุขในโลกนี้เหรอ เราต้องมุ่งหาเกียรติให้กับพระเจ้า เราต้องมุ่งหานะครับสิ่งที่ เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าน้ำพระทัยของพระเจ้าอยู่3อย่างครับ สิ่งแรกพระเจ้าต้องการให้เราถวายเกียรติ นะครับสิ่งที่สองพระเจ้าต้องการให้เรารอด เชื่อพระเยซูกลับใจบังเกิดใหม่เป็นลูกของพระเจ้ารับความรอด3น้ำพระทัยของพระเจ้าต้องการให้เรานะครับ เป็นคนที่ ประกาศข่าวประเสริฐเป็นเกลือเป็นความสว่างของพระองค์ ให้ข่าวประเสริฐออกจากชีวิตของเราให้คนเห็นชีวิต ให้คนเห็นพระเยซูคริสต์ในชีวิตของเราได้ นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าต้องการ3อย่างนะครับ เพราะฉะนั้น1อย่างต้องทำให้ได้ก่อนนะครับประการแรกต้องทำนะครับตั้งแต่ข้อ6มานะครับ ดาวิดบอกว่า จงทูลพระเจ้า นะครับจงอธิษฐานวิงวอนต่อพระเจ้านะครับในข้อ6บอกว่าคนจนนี้ร้องทูลและพระเจ้าทรงฟังและทรงช่วยเขาให้พ้นจากความยากลำบากทั้งสิ้น เมื่อเราทำสิ่งที่หนึ่ง และสิ่งที่สองพระเจ้าก็จะฟังพระเจ้าก็จะตอบเมื่อเราอธิษฐานนะครับถ้าคริสเตียนไม่อธิษฐานแล้วพระเจ้าจะอวยพรยังไง อย่าคิดว่าคำอธิษฐานไม่สำคัญนะครับบางคนนะครับเขาเรียกว่าถูกมารซาตานโกหกและถูกมารซาตานหลอกลวงนะครับบอกว่าอ้าวก็พระเจ้ารู้ทุกอย่างแล้ว ทำไมต้องอธิษฐาน เราจะอธิษฐานหรือไม่อธิษฐานพระเจ้าก็ให้ เห็นไหมนี่คือความมักง่ายนะครับนี่คือความชุ่ยของคริสเตียนนะครับ พระเจ้ารู้ทุกอย่างก็จริงครับแต่พระเจ้าต้องการให้เราขอพระเจ้าต้องการให้เราอธิษฐานพระเจ้าต้องการให้เราคลานเข้าไปหาพระองค์บอกกับพระองค์ทูลขอพระองค์ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น พระเจ้าต้องการให้เราที่จะอธิษฐานติดสนิทเชื่อมต่อกับพระองค์มีความสัมพันธ์ที่แนบแน่น เข้มแข็งกับพระองค์นะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญ และเมื่อเราอธิษฐานวิงวอนแล้วพระเจ้าตอบพระเจ้าฟังนะครับคือ ทูตสวรรค์ของพระเจ้าได้ตั้งค่ายล้อมบรรดาผู้ที่เกรงกลัวพระองค์และช่วยเขาทั้งหลายให้รอดข้อ7เห็นไหม พระเจ้าจะส่งทูตสวรรค์ของพระองค์อารักขาปกป้องเรา ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเกิดอะไรขึ้นไม่ต้องกลัวพระเจ้าอยู่กับเราทูตสวรรค์เป็นหมู่หมู่ ล้อมรอบเราอยู่ อย่ากลัวนะครับข้อ8ขอเชิญชิมดูแล้วจะเห็นว่าพระเจ้าประเสริฐและคนที่ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ก็เป็นสุขท่านวิสุทธิชนทั้งหลายของพระองค์จงยำเกรงพระเจ้า เพราะผู้ที่ยำเกรงพระองค์จะไม่ขาดแคลน เหล่าสิงห์หนุ่มยังขาดแคลนและหิวโหยแต่บรรดาผู้ที่แสวงหาพระเจ้าไม่ขาดของดีใดๆนะครับสิ่งที่สองที่เราต้องทำคือทูลขอพระเจ้า เมื่อเราทำสิ่งที่ถูกต้องประการแรกและประการที่สองเมื่อเราทูลขออะไรพระเจ้าก็ช่วย เราทูลขออะไรพระเจ้าก็ให้เราทูลขออธิษฐานอะไรพระเจ้าก็ฟัง เพราะเราครับเพราะเราไม่ได้ปิดซ่อนบาป เห็นไหมครับยากอบบทที่4ข้อ3ขอแล้วก็ไม่ได้เพราะขอผิดขอไปเพื่อสนองกิเลสตัณหาตัวเองนะครับพระเจ้าไม่โง่ครับพระเจ้ารู้นะครับว่าเจตนาของเราแรงจูงใจในการขอเพื่ออะไรพระเจ้ารู้ครับนะเพราะฉะนั้นถ้าจิตใจสกปรก จิตใจไม่ถ่อมจิตใจไม่สะอาดจิตใจไม่บริสุทธิ์ มีเลสไนกับพระเจ้านะครับเขาเรียกว่ามีบางสิ่งบางอย่างหมกเม็ดกับพระเจ้านะครับเสแสร้งแกล้งทำหน้าซื่อใจคด อย่าหวังครับพระเจ้าจะตอบแต่คนที่ตอบเราคือมารครับ มารมันตอบเราได้ไม่ได้คุณลองขอหวยสิขอหวยกับพระเจ้าสิ พระเจ้าให้ไหมไม่ให้หรอกแต่ใครให้มาร มีคริสเตียนบางคนนะครับบอกว่าโอ้ผมมาเชื่อพระเจ้านะโอ้โหพระเจ้าปลดหนี้ผม10 ล้านพระเจ้าก็ปลดหนี้ผม นะครับหลายคนก็ถามอู้ดูสิขอบคุณพระเจ้าพระเจ้ายิ่งใหญ่จริงๆพระเจ้าช่วยปลดหนี้คุณพระเจ้าช่วยปลดหนี้ คุณได้ยังไงอ่ะ อ้าว ผมเอาเงินผมนะไปทุ่มที่บ่อนคาสิโนแล้วผมได้กลับคืนมาแล้วผมปลดหนี้หมดเลยอ้าวพระเจ้าที่ไหนจะสนับสนุนอบายมุขการพนัน บ้าหรือเปล่า เห็นไหมมารมันให้ได้ครับมารมันฉลาด พวกที่เชื่อแต่จะเอาประโยชน์จากพระเจ้าแต่ไม่ยอมสำนึกบาป มีบางคนครับโอ้ผมเป็นหนี้อยู่5 ล้าน แต่พระเจ้าช่วยผม ผมปลดหนี้อย่างอัศจรรย์ เขาอธิษฐานวิงวอนต่อพระเจ้าอดอาหารด้วย พระเจ้าปลดหนี้เขา5 ล้าน หลายคนก็ตอบอ่ะแล้วคุณ พระเจ้าช่วยคุณปลดหนี้ยังไง เขาถูกหวย พระเจ้าที่ไหนจะสนับสนุนให้เล่นหวยรวยเบอร์ อบายมุขทั้งนั้นนะ พี่น้องครับ พระเจ้าไม่ได้สกปรกอย่างนั้นนะครับพระเจ้าไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับพระเจ้าไม่ได้เป็นเทพทันใจหรือเทพอภินิหารนะครับนะเพราะฉะนั้น อย่าเข้าใจผิดครับ พระเจ้าจะไม่ให้ในสิ่งที่ขัดกับความบริสุทธิ์ของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์นะครับ นะนี่คือสิ่งที่ดาวิดบอกว่า สิ่งที่สองที่เมื่อเราทูลพระเจ้าและอธิษฐานต่อพระเจ้าในความทุกข์ยากลำบากทั้งสิ้นเราจะปิติยินดีชื่นชมยินดีทูตสวรรค์เป็นหมู่หมู่จะล้อมเราอยู่และลองชิมดูพระเจ้าจะประเสริฐคนที่ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ก็เป็นสุขวิสุทธิชนของพระเจ้าจงยำเกรงพระเจ้าเราสิหนุ่มยังขาดแคลนและหิวโหยแต่บรรดาผู้ที่แสวงหาพระเจ้าไม่ขาดของดีใดๆ พระเจ้า จะให้เรามันง่ายยิ่งกว่าพลิกฝ่ามือ แต่เราต้องขยันขันแข็งทำงานด้วย ไม่ใช่อธิษฐานแล้วก็ไม่ยอมทำงานทำการขี้เกียจสันหลังยาวแล้วพระเจ้าจะอวยพรยังไง นะครับนะโอเคประการที่3ครับ สิ่งที่ดาวิดบอกเรานะครับ วันนี้สิ่งที่เรา จะต้อง ทำและสิ่งที่เราจะต้องทูลต่อพระองค์นะครับ แล้วก็ สิ่งที่3ก็คือสิ่งที่เราต้องระมัดระวัง ให้มาก ถ้าคนไหนประมาท และไม่ระมัดระวังสิ่งเหล่านี้ เราจะ กลับไปหาวงจรอุบาทเหมือนบาปเหมือนเดิมและเราจะสูญเสียโอกาสและพระพร และพระเกียรติ ให้กับพระเจ้าได้นะครับก็คือ จงระวังอย่ากระทำบาปนี่แหละครับคือหัวใจสำคัญ นี่แหละครับคือสิ่งที่เราหลายคนพลาดเพราะเราประมาทละเลย อย่าประมาทครับอย่าละเลยนะครับ จงสรรเสริญนมัสการพระเจ้าตลอดเวลาจงอธิษฐานติดสนิทกับพระเจ้าตลอดเวลาเพื่อเราจะไม่ทำบาปนะครับ สดุดีบทที่119ข้อ9นะครับบอกว่าหนุ่มๆจะรักษาทางของตนให้บริสุทธิ์ได้อย่างไรก็โดยระแวดระวังตามพระวจนะของพระเจ้า สดุดีบทที่119ข้อ11บอกว่าข้าพเจ้าสะสมพระดำรัสของพระเจ้าไว้ในใจของข้าพเจ้าเสมอ เพื่อข้าพเจ้าจะไม่ทำบาป พี่น้องครับวันนี้เราต้องสะสม ให้พระคำของพระเจ้าอยู่เต็ม ในหัวใจของเรา และเราจะไม่ทำบาปนะครับ ตั้งแต่ข้อ11จนถึงข้อ22กล่าวว่าบุตรชายทั้งหลายเอ๋ยมาเถิดมาฟังเราและเราจะสอนถึงความยำเกรงและเกรงกลัวพระเจ้า มนุษย์ผู้ใดคนใด ผู้ปรารถนาชีวิตและรักวันคืนที่ดีทั้งหลายเพื่อเขาจะได้เห็นของดีจงระวังลิ้นของเจ้าและละจากความชั่ว และอย่าให้ริมฝีปากของเจ้าพูด มุสาและอุบายหลอกลวง จงหนีการชั่วและอย่าและกระทำการดีจงแสวงหาสันติภาพและ ติดตามไป พระเนตรของพระเจ้าทรงเห็นคนชอบธรรมและพระกรรณของพระองค์สดับคำอ้อนวอนของเขา แต่พระพักตร์ของพระเจ้าตั้งหน้าต่อสู้คนทั้งหลายที่ทำชั่วเพื่อจะตัดอนุสรณ์ของเขาออกเสียจากแผ่นดินโลกเมื่อคนชอบธรรมร้องทูลเขา ร้องทูล พระเจ้าทรงสดับและ เมื่อคนชอบธรรมร้องทูลขอพระเจ้าทรงสดับและทรงช่วยเขาให้พ้นจากความยากลำบากทั้งสิ้นพระเจ้าทรงอยู่ใกล้ผู้ที่มีจิตใจฟกช้ำและทรงช่วยผู้ที่มีจิตใจสำนึกผิด คนชอบธรรมนั้นถูกข่มใจหลายอย่างแต่พระเจ้าทรงช่วยกู้เขาให้พ้นจนหมดพ้นหมด พระองค์ทรงรักษากระดูกของเขาไว้ทั้งหมดไม่หักสักซี่เดียว ความชั่วจะสังหารคนธรรมและบรรดาผู้ที่เกลียดชังคนชอบธรรมจะต้องถูกปรับโทษพระเจ้าทรงไถ่ชีวิตผู้รับใช้ของพระองค์ผู้ที่เข้าลี้ภัยอยู่ในพระองค์ไม่มีสักคนหนึ่งที่จะถูกปรับโทษพี่น้องครับ เราต้องสรรเสริญขอบคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้ ดาวิดกำลังบอกทางดีชี้ทางถูกให้กับเรา จงระมัดระวังอย่างมากเลย ก็คือ เกรงกลัวพระเจ้ายำเกรงพระเจ้า หันหนีจากความบาปอย่างสิ้นเชิงอย่าทำบาปด้วยลิ้น อย่าทำบาปด้วยเท้าอย่าทำบาปด้วยมืออย่าทำบาปด้วยใจอย่าทำบาปด้วยการกระทำใดๆเพราะว่านั่นคือสิ่งที่พระเจ้าเกลียด และพระเจ้าโกรธและพระเจ้าจะตีและพระเจ้าจะลงโทษนะครับ นี่คือสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เราทำนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับเราต้องสรรเสริญขอบคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับเมื่อเรา ไม่ทำผิดทำบาปและยำเกรงพระเจ้านะครับตระหนักอยู่เสมอว่าพระเจ้าทรงอยู่ตรงหน้าเรานั่นคือความยำเกรงที่แท้จริงนะครับ พระเจ้าจะอยู่ใกล้ผู้ที่มีจิตใจฟกช้ำและช่วยผู้ที่มีจิตใจสำนึกผิด เมื่อเราทำบาปเราอย่าดื้ออย่าหือรือกับพระเจ้า แต่จงรีบสำนึกผิดกลับใจให้ไวที่สุด ยิ่งแช่บาปจุ่มอยู่ในบาปดองบาปไว้นานเท่าไหร่จิตใจยิ่งด้านชากลับมาหาพระเจ้ายากสำนึกผิดได้ยากยิ่ง นะครับเพราะฉะนั้นต้องรีบสำนึกผิดกลับใจให้ไว อย่าขยักขย่อนอย่ายึกยึกยักยักอย่ารีรีรอรอนะครับ ต้องสำนึกผิดให้ไว นะครับทำบาปได้ต้องสำนึกบาปได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ดาวิดได้พูดถึงสิ่งที่เขาเคยหลงไปทำบาปและมันทุกข์ทรมานแค่ไหนนะครับสดุดีบทที่32จนเขาสำนึกผิดกลับใจร้องไห้เจ็บช้ำเจ็บปวดใจจิตใจฟกช้ำ จิตใจสำนึกผิดพระเจ้ายกบาปให้กับเขานะครับพี่น้องครับ เหมือนพี่น้องนะครับกำลังแบก เสาอย่างหนัก นะครับทรมานไหมครับ ทรมานนั่นแหละครับเวลาลูกของพระเจ้าหรือคริสเตียนทำบาปเหมือนคุณแบกเสาหนักๆไว้นะครับ ทรมานครับเหนื่อย ทุกข์ เพราะฉะนั้น ทิ้งบาปนั้นซะและคุกเข่าและบอกกับพระเจ้าว่าพระเจ้าลูกยอมแล้วขอพระเจ้าเมตตาลูกเถิดนะครับเพราะฉะนั้น1 ยอห์นบทที่1ข้อ9จึงบอกว่าถ้าเราสารภาพบาปของเราพระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรม พระองค์ก็จะทรงชำระเรา นะครับให้พ้นจากการอาธรรมทั้งสิ้น นะครับข้อพระคัมภีร์นี้นะครับไม่ใช่เขาเรียกว่า ปลงอาบัตินะครับ ข้อพระคัมภีร์นี้ไม่ใช่ต่ออายุให้บาปนะครับ แต่ข้อพระคัมภีร์นี้ต้องการให้เราที่จะทิ้งความบาปและเริ่มความสัมพันธ์กับพระเจ้าใหม่นะครับ เป็นเหมือนยางลบหรือลิขิตนะครับเมื่อเราเขียนผิดนะครับพระคัมภีร์ข้อนี้นะครับเปรียบเหมือนกับสิ่งที่ลบ เพื่อเราจะเขียนสิ่งที่ถูกต้องนี่คือโอกาสและพระคุณที่พระเจ้าให้นะครับไม่ใช่ลบเพื่อจะเขียนผิดทำบาปอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่นะครับนี่คือสิ่งที่หลายคนใช้ผิดนะครับทำบาปแล้วก็มาสารภาพทำบาปแล้วก็มาสารภาพนี่คือกลอุบายของมาร นะครับเพราะฉะนั้นอย่าทำอย่างนั้นครับ นะเครื่องบูชาของพระเจ้าไม่เหลืออยู่แล้วถ้าเราทำบาปซ้ำ ได้ครั้งเดียวครับ นะเพราะฉะนั้นพระเจ้าให้เราเริ่มต้นกับพระเจ้าและกลับมีความสัมพันธ์กับพระองค์ใหม่นะครับนะวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรครับ3สิ่งที่ดาวิด สอนเราแนะนำเราท้าทายเราเชื้อเชิญเราที่จะทำหนึ่งจงทำสิ่งเหล่านี้ก่อนคือหนึ่ง นมัสการสรรเสริญพระเจ้าโอ้อวดและถ่อมใจหาพระเจ้ายอพระเกียรติ สรรเสริญพระเจ้านะครับ ดำเนินชีวิตให้ถวายเกียรติแด่พระเจ้าสูงสุดแล้วก็แสวงหาพระเจ้าด้วยสุดใจ นะครับแล้วก็เพ่งดูพระเจ้าจดจ่ออยู่ที่พระเจ้านะครับมุ่งตรงอยู่ที่พระเจ้าให้พระเจ้าเป็นเป้าหมายและเป็นเส้นชัยของเรานะครับสองจงทูลขอและอธิษฐานวิงวอนต่อพระเจ้าพระเจ้าจะฟังพระเจ้าจะอวยพระพรพระเจ้าจะเมตตาพระเจ้าจะช่วยกู้นะครับแล้วก็สิ่งที่สามจงระมัดระวังอย่าเล่นกับบาป อย่าประมาท ทำบาป มันจะทำให้ชีวิตของเราสูญเสียโอกาสและพระพรอีกมากมาย เมื่อเราทำผิดทำบาปจงรีบกลับใจให้เร็วอย่ารออย่าดองอย่าจุ่มอย่าแช่อย่าดองบาปไว้ มันจะชาชินจนทำให้เรากลับใจไม่ได้และกลับใจยากนะครับวันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาอวยพรครับสิ่งที่ผมสอนทุกๆเช้าถ้าคนไหนถ่อมใจถ้าคนไหนเปิดใจคนนั้นจะโตครับเพราะอะไรครับผมสอนด้วยความจริงแห่งพระคำของพระเจ้าผมไม่ได้มีเจตนาร้ายที่จะมาทิ่มแทงดุด่าว่ากล่าวใครนะครับ แต่ตรงผมต้องการเตือนสติให้สติและฉุดเขาขึ้นมาจากโคลนตมของบาป ฉุดเขาออกมาจากวงจรอุบาทที่มารซาตานกำลังจับเขาเป็นเหยื่อเป็นทาสอยู่คุณจะได้เป็นอิสระคุณจะได้ออกจากความมืดมาสู่ความสว่าง และ คุณอย่ามีอคตินะครับคนไหนที่มีอคติไม่สามารถที่จะเข้าใจสิ่งที่ผมพูดได้นะครับเพราะฉะนั้น อคติทำให้เราโง่ อคติจะทำให้เราชั่ว อคติจะทำให้เราเสียโอกาสและพระพรอีกมากมายวันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาพรครับที่เราจงถ่อมใจฟังพระคำของพระเจ้าเวลาเราไปโบสถ์ในวันนี้ เวลาฟังคำเทศนา ผู้รับใช้ของพระเจ้าเทศนาเรื่องบาปเรื่องอะไรต่างๆอย่าไปคิดว่าผู้รับใช้พระเจ้าเกลียดชังเราตำหนิ ว่าด่าว่ากล่าวเรานะครับไม่ใช่นะครับเขาไม่รู้หรอกครับคุณไปทำบาปอะไรมา แต่ถ้อยคำที่ออกจากปากของเขาที่พระเจ้าให้เขาพูดนั่นน่ะเพื่อจะเตือนเราเพื่อจะให้เราสำนึกผิดและเลิก นะครับพฤติกรรมทำบาปนั้นซะนะครับวันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรครับให้ท่านเต็มใจตั้งใจไปนมัสการพระเจ้า พบพระเจ้าถ้าท่านมีใจบริสุทธิ์และไปหาพระเจ้าด้วยท่าทีแรงจูงใจที่ถูกต้องนะครับวันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรให้พระคำของพระเจ้าสำเร็จในชีวิตของเราทุกคนครับเราจะอธิษฐานด้วยกันครับพระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับกษัตริย์ดาวิดที่มีประสบการณ์ตรงกับพระเจ้าดาวิดสอนให้เราทำสิ่งที่ประเสริฐคือนมัสการพระเจ้าสรรเสริญยำเกรงพระองค์เชื่อฟังพระองค์ และให้เราอธิษฐานวิงวอนติดสนิทกับพระเจ้าอยู่เสมอ และให้เราระมัดระวังที่จะไม่กระทำบาป และพระเจ้าจะเมตตาและพระเจ้าจะอวยพระพรเราสรรเสริญขอบคุณพระองค์ด้วยกันสำหรับทุกสิ่งนี้ในเช้าวันนี้ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรครับถ้าบทเรียนนี้เป็นประโยชน์ก็ส่งต่อให้กับคนอื่นๆได้เลยครับเราจะเจอกันครั้งต่อไปสวัสดีครับ